ครับขั่วเนื้อครับ ขั่วเนื้อแบบสับ
คิวมอบเดินต่อไปไม้ไปนะเอาขึ้นน้อยๆมา
อนาถาครับ
เตาไม่เข้าท่าเลยเดี๋ยวต้องลื้อทิ้ง
เรือ
หลังพึ่งมันสูงเราไป
คืนมันยังไงเนี่ย
น้ำผึ้งสูงปวด
อันนี้สูตรไหนเนี่ย สูตรไหน สูตรไหนสูตรไหน
จ้ะ
นวลหมัน
นอนหมัน
นวลหมันบอกสูตร นี่สูตรนวลหมันนั่นเลย
ไปช่วย
มันอยู่ไหน
พี่โห
สูตรนวลหมัน
เด็กกะเพรา
นี่
ดันชาปูนหั่น
ใส่น้ำตาลนิดนึง
นั่งเด็ดไปแล้วก็
โอ้นิดเดียวเนี่ย
เอาเองขั่วเนื้อฟิวยังไม่ได้เชื่อมเนื้อ
กี่เม็ด
รู้เรื่อง
นั่นดิ
นิดเดียวกี่เม็ด
นี่
ไม่จริงหรอก
แค่เด็ดที่ลงไป
ฮะ
ไม่จริง
ผงชูรส
นิด
เด็ดเร็วๆ
อยู่ไหนวะ
ใช่ร้านท่านนี่
ไม่ดี
อืม
ของตัวหอยนิดนึง
เดี๋ยวโอ๊ยกินเนาะ
อืม
นู่นนู่นนู่นฟ้าของใครปุ๊
อร่อยกี่โมงเนี่ย
จะไปน้อยมาใส่
อร่อยไหมนี่ อร่อย
เอาหอยด่าหรือว่าหอยถามมากใช่ไหม
มืด
โอ้โอ้รู้ใส่
มืดน่ะผมบนหัวน่ะผมที่รถ
โอ้ไม่ต้องเด็ดดอกอย่างงี้
อ๋อ นี่เป็นสูตร
ไหนดูหมอเอาก่อน มันอิ่มเลย
โอ้
ใส่ไปเลย
เวท ไปส่งเด็กห้องนี่น่ะ ไอ้กันมันสูงเนี่ยเวทเนี่ย
ครับ
แล้วไปไหนอ่ะมันจะใส่เบ็ดไปไหน
มันวันนักสองคืนมาต้มใส่รอหลังไม่ทัน
ยังเนาะ
อ้าวโคขากลับบ้านไข่ด้วย
เร่งไฟก่อนครับ ไฟดับ
ตัวหลังก็มี
ไม่มีหรอกมืด
ฝามือเดี๋ยว
น้ำแข็งแต่น้ำ
น่ะพี่วอมคุยกับสาวเนี่ยมันช่วยกันทันนะ
มึงเที่ยวกินยังไงอยู่วะ
อ๋อไปเอาไม่คนมาลูก
ลุกก่อนนะ
มันนั่งกินกลางถนนไปเลยวะ กลางถนนน่ะ
เหยียบ
สาวก็แบบข้าวเหนียวมาให้นี่
ฮะ ชุกเข้ามา
มาครับ วันเนี้ย
ก่อนมอบ เดี๋ยวว่ากันใหม่บอก
บ้านผม
ขั่วพริกแกงเนี่ย
พวกมึงคุยอะไรกันตกลงมอบกำลังต่ออะไรกัน
รอกะเพราเล็กน้อยกำลังเด็ดกะเพราอยู่ครับ
ว่าอยากจะขาย
พอก็รู้ไม่ไว้ในกันไม่ได้แล้ว
อย่าปิดบังเลยเนาะคนนี้เขาเกี่ยวไอ้อามาด่า
เออ
เอาไว้อันนึงเอาไว้อันนึง
เขาบอกว่าเด็กน้อยไม่เคยโกหกเด็กน้อยเด็ก
บ้านมึงคือเล็กน้อยก็โค้งไปได้โอ้
มันเอาให้ดูด้วยเป็นไงล่ะ ไม่นอนไหม ใบกะเพราล้างน้ำมาแล้วครับ
เอาอันเก่าใช่ไหม
มันมีอันเดียวกันนั่นแหละเอามาลูกหนึ่ง
มันมีอันยุ่งแล้วก็อันไม่ยุ่งเลยนะ
มันไม่ยุ่งทั้งสองอันนั่นแหละ
เดี๋ยวเป่าไฟดิ ไฟแม่งไม่ลุกว่ะ
มันเห็นเนี่ย
พ่อจากนั้น
ทางไหน
นั่น
ใส่ถุงไว้ให้เอามอบหาถุงใส่ไว้
มานี่อี
ไฟดับ ทำรังผึ้งเตาใหม่
ขาดเนี่ย
ไม่ขาดหรอก
ไม่ลุกเลย สูงเกิน
นี่แมงที่นี้
ยังไม่ขาดสักรูเลย
ต้องปรับแก้ใหม่ครับ
ไข่ใหม่ไม่รู้อ่ะ
ไม่จิ๊กเลย
มึงเห็นเขาใส่ปลาแล้วกันไหมไอ้หมกไอ้
ไอ้อาไอ้อามกินไม่หยุดเลยอ่ะ
ปลาที่ว่าเขาไม่ลงข่าวนาเอาอันนี้ไปใส่เอาอันตัดอันนี้ให้มันเป็นล็อกล็อกล็อกไปใส่ยาวๆนะ
ทำเหมือนตู้มันเลย
เฮ้ย มึงสงสารไหมเนี่ยน้ำลายมันไหลแล้วเนี่ย
แต่ใส่ขนาดแล้วมึง
เออกันโบน่ะ
เร็ว
มึงงวยมือลอยเลยวะ
โดนเหรอ ไม่ใช่โดนอะไรนะโดนตีน
อื่น
นั่งมืออยู่คนเดียวเนี่ย
หนีรุ่น
ใครฟังเพลงวะ
อีกเยอะ
เอาให้พ่วงใส่อ่ะพ่วงกินได้ไหม
พ่อมึงเคี้ยวไม่ได้หรอกหมาลองเคี้ยวให้พ่อมึงหนู
เจ็บฟันมันเลยแค่เห็นกูเจ็บฟันโคยเลย
ก็อะไร
ไม่งั้นเนื้อกูไม่ซับหรอก
ฟันหลุดเลยมึง เอาละ
สงสารหมาบ้างเลยนะหมาก็น้ำลายไหล
อืม
เออเคี้ยวละเอียดแล้วให้ฟิวชิมต้องหน่อยเด้อ
เอามาฟังกันนั้นไหมฟังลงแบบ
อ่ะ
ฟัง
เอา ใครมา
ไอออมปั๊บ
เอาฟิวชิมดู เฮ้ยมึงมีวิญญาณไหมวะเนี่ย
มอง
หนี
นั่นถึง
ทำไม
มีไฟฟิว
โอ้
โอ้
ยเห็นเลยกู แม่งแต่หลิวกูตกด้วย โอ้โห
อ๋อเดี๋ยว
ตาย
โห มึงไม่เห็นตะหลิวเนี่ย
ไม่เห็น
อีเต๋า นั่น
หาง
ทางหนีเนี่ย
มึงน่ะไอ้มอมเป่า บองไม้ไผ่บ่อยอะเห็นไหมหนู
อยู่ตรงไหนมันมากลางคืนนี่ก็อี
มึงนะ
เพราะเขาไม่ใช่ดูดไง
ดำ
เข้าบ้าน
เป่าเป่า
ไอ้กลางวันอยู่ข้างนอก
เห็นไหมมันเสียนเป่า
รู้เรื่องรู้เรื่อง
โอ้โห
พักเลยกู
ได้ไอ้
ต้องเอาไม้นี่ตีมันเพราะมันเป็นหมาโก้
โอ้กันดิเก
ไม้ส้มหน่อยดีกว่า
มาไฟลุกแล้ว
ไม่ต้องใส่เลยควรพิษ
คนเพี้ย
โยนเสียงวะ ฟิวมัน
อืม
ทางนี้ทางนี้
เอาน้ำไปเกี้ยเลย น้ำพวกหมู หมูใส่เดี๋ยวพอลง
เราใส่ใบกะเพราครับ
เอาออม
มาครับใส่กะเพราเผาแล้วครับ
สงครามเลย
โอ้ยกู ตาย
กูที่ได้กินแต่ละชามอยู่
ดู หน้าแม่งก็ไม่ขยำ
เฮ้ย เฮ้ยไปละตากล้อง
โอ้
เอาไปนั่ง
เฮ้ยโอ้โห ขุนปิก
เอาพี่นั่งดีๆแท็กซี่มันแค่คนมาหลายคนนั่งดีๆเรียง
แซ่บนัวครัวอนาถาพี่น้อง ไปไปกินครับ
น้ำ
มาเผาถาดครับ ถาดมาจากไหนครับถาด มาจากไหน
มาจากวัด อันนู้นก็กับข้าววัด เดี๋ยวมาทำเพิ่มนิดหน่อยเดี๋ยวเขาจะหาว่ากินกับข้าววัด ตอนเช้าไปเนี่ยตะแกรงไม่มีอะไรเลยขากักเต็มตะแกรง
เดี๋ยวทางออก
โอ้ย
ผ้าจับ
โอ้โหมันจะจับมือเปล่า
อ๋อมือเล็ก
มาเพชร
ไป นี่มาโอ้อ๋อ
ตักเลยแบ่งกันเข้ามาทุก
ดูดู
ออกไปไหน
โอ้โห ไป เข้าไปเนาะ
ดู มาต่อมาวานนี่เพชรไม่บูดหรอก
ไม่เจ้า
มาลงคลิปแต่เช้า
โอ้มีน้ำส้มด้วย
มะละโก
อ่า
มานั่ง ทำส่งไปฝั่งราชการไปแล้ว
ไม่ นี่ก่อนเลย
โอ้ย
แม่ทำไมนู่นมัน ใหญ่วะก็
มาโอ้ออม นั่งตะแคงตะแคงเฮ้ยนั่งเฉียง เฉียง
ตะวันออกเฉียงเหนือ
เอาแขนเข้าเออแขนเข้าเข้า
เอานั่นมาไหม
มา
อันนี้
เอาเลย
นั่งเฉียงนี่ว่าเอาขาเอาฝั่งขวาขวาเข้า
เอาแป้งมาโอ้
นั่น ฝั่งขวาแล้ววะ
เดี๋ยวผมจะมาคลิปหน้าครับยินดีก่อนครับสวัสดีครับ
ผมครับ